ทุกคนทุกคนอยู่ในตู้เย็นผมตามหาทุกบ้านแล้วนะ ไหนไหนก็เจอแล้วทุกคน แวะกินรับหน่อยไหมเดี๋ยวผมมาหาน้ำก่อน น้ำนม ได้มาแล้ว มา อืมนะก็อร่อยดี เบียร์สดชื่น แซ่บแซ่บดี โอเคหมดไปหนึ่งขวด และที่สำคัญวันนี้ ผมมีอะไรจะให้ทุกคนนั้นดู นะครับ ย่า ลิงโอ้ย ลิงเดียว กระทิงโรบอทนะครับ นอนก่อน โอเคคลิป นี้ก็มีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว รอให้มันสามนาทีก่อน นะครับก็คือวันนี้ จะมาเล่าเรื่องอะไร ที่คิดว่าน่าจะเป็นจริงนะครับก็คือ เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องธรรมชาติ ก็คือผมฝันว่า มีเครื่องบิน ตกลงมาใส่กระจกแตกผมแต่ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่นี่คือ ฝันนะครับผมก็คืออันนี้ คอนเทนต์อะไรดีวะ อี พี แรกตั้งชื่อว่า กินของในตู้เย็นรักเอ้ยไม่ใช่ เออผมขอตั้งชื่อเนทหรือว่า อี พี นี้ว่า กินของในตู้เย็นไปวันๆ โอเค ก็คือเพจนี้ ก็ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อินโทรมา